สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูจั่นอินทผลัมนะครับที่ แต่งลูกยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายพันธุ์โคไนซี่นะครับ ก่อนนะครับ ที่จะแทงจั่นนะครับในช่วงปลายดูดูฝนในปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องหนอนแดงน้ำตาลนะครับ ดูดท่อน้ำเลี้ยงในใบนะครับท่านผู้ชม ทำให้บางจั่นนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ผสมติดยากนะครับ ในหลายปีที่ผ่านมานะครับ การผสมเกสรก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับติดดีนะครับ มาในปีนี้นะครับ บางจั่นนะครับ การผสมเกสรนั้น ไม่ค่อยติดนะครับหรือว่าติดน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทำให้การแต่งลูกนั้นยากนะครับ ถ้าจะเอาออกทีละ เม็ดนะครับหรือว่าทีละลูกนะครับที่ผสมไม่ติดก็ยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมา แนะนำนะครับในการแต่งลูก จั่นที่การผสมเกสรนั้น ติดยากนะครับท่านผู้ชมก็คือจั่นนี้นะครับนะครับ ครับการผสมเกสรนั้นติดน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ ครับ อันนี้กลมๆนะครับ ก็คือการผสมเกสรที่ติดนะครับลักษณะเป็นแฉกนะครับ นะครับก็ จะ ผสมเกสรไม่ติดนะครับ หรือว่าการผสมเกสรนั้นไม่สมบูรณ์นะครับ สาเหตุนะครับอาจจะเกิดจากนะครับ ต้นไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ามี หนอนแดงเข้ายอดนะครับในช่วง ปลายดูฝนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เขายอดอ่อนนะครับ แก้ทันนะครับก็คง เขาแทงจันทร์แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยทำให้ หลายๆจันทร์นะครับมีปัญหานะครับการ ผสมเกสรนั้นติดยากนะครับ หรือแทบจะไม่ติดเลยนะครับ ดูจากจันทร์นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ การผสมเกสรติดนั้น ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับดูนะครับ น่าจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะจันทร์ออกมาสั้นหน่อยนะครับ ครับ ทำให้จันทร์ไม่สมบูรณ์นะครับ เกสรก็พลอยไม่สมบูรณ์ไปด้วยนะครับเกสรตัวเมียนะครับ เมื่อนำ เกสรตัวผู้มาผสมถึงแม้ว่าตัวผู้จะสมบูรณ์นะครับ แต่ ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ครับเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้การผสมเกสรนั้นติดยากนะครับก็คือ จันทร์ไม่สมบูรณ์นะครับเนื่องจากต้นโทรมนะครับ เพราะว่าหนอนแดงดูดท่อน้ำเลี้ยงในใบนะครับ ในการแต่งลูกนะครับท่านผู้ชมลักษณะที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ครับเราก็จะไม่เอาออกนะครับ ทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับเราก็จะตัดออกเลยนะครับ ครับ ตัดออกเลยนะครับ การตัดก็ เราก็ตัดในส่วนที่ผสมไม่ติดนะครับ นะครับอาจจะเป็น เกสรครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าหนึ่งในสามหรือว่าเกือบทั้งหมด นะครับ ก็ตัดออกเลยนะครับชมครับ ครับ ก็ตัดใกล้ๆกับ ลูกที่ผสมติดนะครับ ก็ เอาให้สั้นที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับเอาออกเยอะที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้นะครับ ก็ตัดออกเลยนะครับ ครับ ถ้าจะมาออกที่ลูกจะเสียเวลานะครับท่านผู้ชมครับ ตัดเลยนะครับครับนะครับ โดยเฉพาะเส้นเกสรเส้นนี้นะครับไม่สมบูรณ์ ทั้งเส้นเลยนะครับนะครับ ตัดออกทั้งหมดนะครับ ตัดทั้งหมดนะครับนะครับ คือปัญหา ต้นไม่สมบูรณ์นะครับ เกสรก็ไม่สมบูรณ์ไปด้วยนะครับ ก็ทำให้การผสมเกสรนั้นติดยากนะครับ ก็จะตัดออก ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ไม่ติดนะครับ ที่การผสมเกสรไม่ติดนะครับก็ตัดให้สั้นที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับ ในส่วนที่ ตัดออกนะครับที่ผสมไม่ติดนะครับ จันหนึ่งก็ เอาออกเยอะพอสมควรนะครับ เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือผสมไม่ติดนะครับที่ตัดออกนะครับ ในแต่ละเส้นเกสรนะครับ อาจจะมีลูกที่ผสมติดนะครับติดออกมาบ้างก็ ไม่เป็นไรนะครับ ครับ นะครับ การแต่งลูกก็จะ ลดเวลาลงนะครับ ถ้ามาแกะออกทีละลูกละลูกนะครับก็จะใช้เวลานานนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเสียเวลานะครับ นะครับ ก็มีลูกดีติดออกมาบ้างนะครับ ก็มาดูนะครับหลังจากที่ เรานะครับตัด เส้นเกสรบางส่วนนะครับ ที่ผสมไม่ติดออกนะครับ แล้วก็บางส่วนนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับแต่ เอาลูกที่ผสมไม่ติดออก ในช่วงระหว่าง ลูกที่ผสมติดนะครับออกนะครับ ก็จะมีขั้วนะครับ ของลูกที่ผสมไม่ติด อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับติดอยู่ที่เส้นเกสรนะครับ คือการแต่งลูกนะครับหรือว่า ตัด เส้นเกสรนะครับ ลูกที่ผสมไม่ติดออกช้าเกินไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องเอาออกนะครับ จัน ที่มีลักษณะยังเล็กๆอยู่นะครับลูกเล็กอยู่ประมาณหนึ่งเดือน นิดๆนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ผ่านมาสองเดือนเศษแล้วนะครับค่อยมา แต่งลูกหรือว่าตัด เส้นเกสรที่ ลูกที่ผสมไม่ติดติดอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะช้าไปนะครับ ก็เลยทำให้มองดูนะครับให้เหลือขั้วที่ผสมไม่ติดอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็จะเอาออกยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ พอลูกก็เริ่มเบียดกันแล้วนะครับที่ผสมไม่ติดนะครับ นี่ครับ อีกจันหนึ่งนะครับที่มีปัญหานะครับการผสม ไม่ค่อยติดนะครับแต่จันนี้ก็จะติดเยอะกว่า จันนี้เล็กน้อยนะครับ นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ ถ้าแต่งได้แบบนี้นะครับ ลูกที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะโตกว่านะครับโตกว่า นะครับ โตกว่าจันอื่นที่เอาไว้ลูกเยอะๆนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็ ยังแต่งไม่หมดก็มีนะครับแกะออกลักษณะแบบนี้นะครับก็จะ ค่อนข้างที่จะ ยากหน่อยนะครับลูกจะเบียดกันนะครับ นะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ บางสิ่งเกสรนะครับแกะออกไม่หมดนะครับ ในการแต่งลูก นะครับหรือว่าตัด เส้นเกสรสำหรับจันทร์ที่ ผสมเกสรติดน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับติดน้อย ว่าควรจะทำอย่างไรนะครับก็คือตัดออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ในเส้นเกสรที่ ไม่มี ลูกที่ผสมติดนะครับ หรืออาจจะ อยู่ในช่วงปลายๆเส้นเกสรนะครับแล้วก็ตัดออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ตัดออกเลยนะครับ เส้นไหนที่ตัด ออกไม่ได้นะครับ ถ้าตัดออกก็จะทำให้ลูกที่ผสมติดนั้น ทิ้งไปด้วยนะครับหรือว่าออกไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องแต่งลูกเอาออกทีละลูกละลูกนะครับในส่วนที่ ลูกที่ผสมไม่ติดนะครับ ก็เหลือประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับในการแต่งลูก จันทร์ที่ผสมติดน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ จันทร์นี้ก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ในการผสมติดนะครับ ส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผสมไม่ติดนะครับ ก็จะตัด เส้นเกสรออกเหมือนกันนะครับอันนี้จะแต่งลูกง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่ายังเล็กอยู่นะครับ อายุจันทร์ก็ประมาณเดือนนะครับ หนึ่งเดือนกับห้าวันนะครับอันนี้จะง่ายกว่านะครับ อันนี้จะเริ่มยากแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดกันมากๆนะครับสำหรับ เกสรที่ผสมไม่ติดนะครับ ท่านผู้ชมก็ทำตามได้นะครับสำหรับ จันทร์ที่ มีปัญหานะครับเรื่องความสมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อมาผสมเกสรแล้วติดน้อยนะครับก็ ทำตามคลิปนี้ได้นะครับโดยการตัด ในเส้นเกสรที่ผสมไม่ติดออกนะครับค่อยมาแต่งลูกทีหลังนะครับ หรือว่าเอา ลูกนะครับ หรือว่าเกสรที่ผสมไม่ติดออกนะครับ ก็จะง่ายกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ตามที่ ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ผลของ การ ตัดลูกแล้วก็แต่งลูกออก ในส่วนที่ผสมไม่ติดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ ก็ แต่งช้าไปนะครับ ลูก โตแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับสองเดือนเศษๆนะครับ ลูกโตแล้วนะครับ ในการเอา ลูกที่ผสมไม่ติดออกก็ค่อนข้างที่จะ ยากกว่านะครับ ที่ลูกยังเล็กๆอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ